แมวเหมียว แมวเหมียว ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวี บุญทอง บุญชอบ บุญชัย บุญส่ง บุญชู บุญส่ง บุญทวี บุญเรือง ฝนตกลูก ฝนตกครับ ไม่ต้องออกมานะ เร็ว เร็ว กลับเข้ามา เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว เข้ามาร่ม เข้ามาร่ม โอ้ย น้องเล็ก น้องทอง น้องเงิน อันนี้บุญชิด <laughs> บุญชิด ฝนตก ฝนตก บุญหลาย บุญหลาย พาน้อง พาลูกเข้ามาเร็ว ประกายเพชร บุญหลาย ประกายเพชร บุญชู พาน้องๆ เข้ามาข้างในเร็ว ฝนตกครับ ไม่ต้องออกไปเดี๋ยวเปียก เร็วๆ มาเร็ว มาเร็ว มา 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 ปู่กลับมาแล้ว มาดูข้างในแล้ว ไม่ต้องออกมารับหรอก ไม่ต้องออกไปรับครับ อยู่ข้างในนี้แหละ เดี๋ยวปู่จัดอาหารให้ตอนเช้า มาเร็ว มาเร็ว ขึ้นศาลาเลยลูก ขึ้นศาลาเลยเด้อ เดี๋ยวปู่เอาอาหารไปเสิร์ฟบนศาลาครับ ขึ้นไปเลย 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 มานี่มาเร็ว ขึ้นศาลา ขึ้นมาศาลาก่อนเร็ว เล่นบนศาลารอ อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา เล่นบนศาลารอครับ เดี๋ยวหลวงปู่จัดอาหารให้ครับ เด็กๆ ทั้งหลาย เด็กๆ เล็กๆ เด็กเล็ก เด็กน้อย เด็กใหญ่ เด็กโต เล่นอยู่บนศาลาก่อนเนอะ วันนี้ฝนตกครับ ฝนตกครับ เล่นกันก่อนเนาะ เดี๋ยวปู่จะเตรียมอาหารก่อนนะครับ ปู่เพิ่งกลับมานะครับ ปู่เพิ่งบิณฑบาตกลับมานะครับ ใครนอนยังไม่ตื่นบ้าง เย็นเย็นสบาย ฝนตก ฝนตกเย็นสบาย <laughs> เล่นนี่ เล่นตรงนี้ก่อนนะ เล่นตรงนี้ก่อนนะครับ เล่นตรงนี้ก่อนนะครับ อันไหนน้อง น้อง <laughs> น้อยเล็กสุด น้องเล็กสุดคือ น้องสำริดค่ะ เล่นรอตรงนี้ก่อนเนอะ เดี๋ยวมานะครับ น้องเหมียวเล่นอยู่บนศาลานี่ก็รอหลวงปู่เนอะ ครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่นำภาพอันน่ารัก น้องเหมียว เล่นรอหลวงปู่กันอยู่ที่ศาลา ในยามฝนตก ขอความสุขนี้จงมีแด่ FC ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่าน